เรื่องราวของเด็กกำพร้าผู้เป็นอัจฉริยะที่ตกลงไปในธารน้ำแข็งลึก ยี่สิบห้า ฟุตนานกว่า สิบห้า นาที หลังการช่วยเหลือสมองของเด็กชายก็ขาดออกซิเจนไปร่วม ยี่สิบ นาที แต่โอกาสรอดยังคงมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนทุกความหวังกำลังจะหมดลง ปาฏิหาริย์บางอย่างก็เกิดขึ้น สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Breakthrough สองพันสิบเก้า ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรี เรื่องขึ้นมาในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันสิบห้า จอห์น สมิธ เด็กชายชาวลาติน สัญชาติอเมริกัน นักบาสมือหนึ่งของโรงเรียน ได้ลืมตาตื่นขึ้นพร้อมเสียงนาฬิกาปลุกหลังจากอาบน้ำแต่งตัว จัดที่นอนเข้าที่เรียบร้อย ตัดภาพมาที่จอยสมิธ คุณแม่ผู้แสนน่ารัก เธอกำลังเตรียมมื้อเช้าให้กับจอห์นลูกชายและก็ไลอันสามีของเธอ ซึ่งจอห์นก็ดูเบื่อหน่ายกับอาหารจานนี้ที่จอยทำให้ เขาจึงเทอาหารเช้าให้กับแซมมี่เจ้าหมาที่เลี้ยงอยู่ภายในบ้าน จนเมื่อแม่จับได้ว่าเขาเทให้หมากินก็เลยมาเติมให้กับจอห์นเพิ่มโดยไม่ได้ตำหนิลูกแต่อย่างใด ทั้งสามก็ร่วมกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าก่อนจะกินมื้อเช้าร่วมกัน วันนี้จอยขับรถไปส่งจอห์นลูกชายแล้วก็บอกว่าจะคืนค่าขนมให้กับเขา แต่จอห์นดูเหมือนจะไม่ได้สนใจฟังเพราะมัวแต่ฟังเพลงจากหูฟังที่เปิดดังลั่น ในระหว่างที่รถติดไฟแดงอยู่นั้นแม่ก็เลยแดนไปด้วยตามเสียงเพลงที่ดังออกมาจากหูฟังของเขา แม้ว่าจอห์นจะเห็นแล้วก็บอกว่าแม่ทำอะไรประหลาดประหลาดซึ่งจอยก็บอกกลับไปอย่างอารมณ์ดีว่านี่คือการเรียกร้องความสนใจจากลูกในเมื่อลูกไม่สนใจในตัวเธอ ทางด้านของจอยวันนี้เธอก็ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมกับชมรมอ่านหนังสือและนั่งคุยเรื่องราวภาวนาอย่างมุ่งมั่น แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะทำการภาวนากันอยู่นั้นจู่ๆบาทหลวงเจสันก็พาคนเข้ามาข้างในและก็บอกว่าจะต้องใช้ห้องนี้เพื่อประชุมทีมงาน จึงเกิดปัญหาการขัดแย้งกันในการจองห้องซ้ำซ้อนขึ้น เพราะจอยได้จองห้องผ่านใบลงชื่อ ซึ่งทำแบบนี้มานานแล้ว แต่บาทหลวงเจสันนั้นก็ได้จองผ่านระบบที่ทันสมัยกว่าทำให้ทั้งคู่เกิดการถกเถียงกันขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าบาทหลวงเจสันยอมเป็นฝ่ายชนะ จอยจึงพาทุกคนออกจากห้องไปอย่างไม่พอใจนะ ต่อมาที่โรงเรียน จอนได้แสดงฝีมือการเล่นบาสผ่านการฝึกซ้อมในวันนี้ ซึ่งฝีมือของเขานั้นก็ไม่ธรรมดาอย่างมาก ทว่าในช็อตที่จอนกระโดดขึ้น rebound ลูกอยู่นั้น ลุคคู่แข่งก็ได้วิ่งเข้ามาบล็อกและก็ทำฟาวล์โดยการผลักเขาจนล้มลง จนกระทั่งทั้งคู่ก็มีปากเสียงจนเกือบจะวางมวยกัน แต่โค้ชของทีมก็ได้เป่านกหวีดพร้อมกับตะโกนห้ามทัพไว้ได้ซะก่อน แล้วก็เรียกทั้งคู่มาเตือน เรื่องของเรื่องก็คือลุคนั้นอิจฉาจอนที่เขาฝีมือโดดเด่นกว่า โค้ชจึงบอกให้ลุคยอมรับความจริงพร้อมทั้งเรียกจอนมาคุย เรื่องวิชาเรียนของครูประจำชั้นที่เขากำลังสอบตก ซึ่งตอนนี้จอนก็มั่นใจในฝีมือบาสของตัวเองจนไม่สนใจเรื่องอื่นรอบตัว โค้ชจึงคาดโทษว่าหากเขาไม่ยอมทำเรียงความวิชาเรียนของครูประจำชั้นมาส่ง เขาจะต้องตกไปเป็นตัวสำรองทันที และในเย็นวันนั้นจอห์นจึงกลับมานั่งทำการบ้านเรียงความอย่างไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นักจอยเปิดประตูเข้ามาถามไถ่เรื่องซ้อมและก็เรื่องเรียนของลูกตามปกติซึ่งจอห์นก็ตอบสั้นๆโดยไม่หันไปมองหน้าแม่เลยสักนิดเดียวแถมยังตั้งป้อมไม่อยากให้แม่มายุ่งมากนักจอยมองไปที่รองเท้าจอแดนคู่ใหม่ที่ซื้อให้กับเขาแต่ลูกไม่ยอมใช้มันสักทีเขาตอบแม่ว่าจะใช้ก็ต่อเมื่อโอกาสมาถึงน่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นโอกาสตอนไหนกันแน่แม่จึงรับฟังอย่างตั้งใจและก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเธอก็หันกลับไปมองลูกชายและก็นึกถึงตอนที่เขายังเป็นเด็กเล็กเธอยังคงมองลูกเป็นเด็กเสมอแม้ตอนนี้จอนจะโตขึ้นและก็ทำตัวห่างเหินเธอไปทุกทีจอนตอนนั้นในอดีตเขาสวมหมวกเตรียมฉลองวันเกิดแต่กลับมานั่งร้องไห้อยู่ในห้องเพราะแม่แท้ๆไม่ยอมจัดงานวันเกิดให้แถมยังน้อยใจที่แม่แท้ๆไม่ต้องการตนเองอีกด้วยเมื่อจอยมองดูการกระทำของจอนในปัจจุบันเธอจึงเข้าใจลูกชายคนนี้ดีแต่ก็ยังพูดกับเขาว่าขอให้รู้ไว้ลูกมีเป้าหมายและก็มีคนรักลูกนะจากนั้นก็เดินออกไปวันต่อมาจอนเข้าชั้นเรียนสายแล้วก็เดินเข้าห้องมาตามปกติโดยไม่ได้กล่าวขอโทษคุณครูจอนเดินเข้ามาถึงก็พูดกับครูว่าเขาพร้อมจะรายงานหน้าห้องที่เตรียมมาแล้วเขาจึงแนะนำตัวและก็เล่าประวัติของตัวเองว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมของบ้านมาจากเมืองเล็กๆในกัวเตมาลาและไม่รู้ว่าแม่ที่แท้จริงของตัวเองเป็นใครแต่เขารู้ว่าแม่จริงๆไม่ต้องการเขาลูกที่ได้นั่งฟังเรื่องของจอนก็รู้สึกอึ้งไปเหมือนกันจอนเล่าต่อว่าจอยและไลอันรับเขามาเลี้ยงตั้งแต่เขามีอายุเก้าเดือนเพราะเธอไปที่นั่นกับกลุ่มศาสนาจึงรับเขากลับมาด้วยและก็อาจจะเป็นเพราะเขาน่ารักด้วยเพื่อนๆที่ได้ฟังประโยชน์สุดท้ายก็พากันอมยิ้มไปตามๆกันและก็เข้าใจกันมากขึ้นว่าทำไมจอนถึงไม่อยากเขียนเรียงความเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองสักเท่าไหร่นักต่อมาในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันสิบห้า จอยและไลอันขับรถพาจอนไปที่โบสถ์เพื่อร่วมกิจกรรมประจำสัปดาห์ซึ่งบนเวทีก็มีดนตรีและการร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานและในวันนั้นก็มีการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าออกแนวแรปทำให้จอนและเด็กๆได้แดนซ์กันอย่างสนุกแต่จอยแอบส่ายหน้าละอาเล็กน้อยเมื่อเพลงจบลงบาทหลวงเจสันครูอริของจอยก็ขึ้นเวทีเพื่อสอนศาสนาแนวทางของเขาค่อนข้างแปลกใหม่เพราะเขาชอบพูดติดตลกและก็เล่นมุกอยู่ตลอดเวลาจอยนั่งดูเขาอย่างไม่ค่อยพอใจนิดๆแต่สุดท้ายเขาก็วกกลับมาที่คำสอนของพระเจ้าต่อมาเมื่อถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นวันหยุดประจำชาติมาร์ตินลูเทอร์คิงเดย์แสงอาทิตย์เจิดจ้าได้สาดส่องลงมาทำให้บริเวณที่ถูกห่อหุ้มไปด้วยหิมะละลายเป็นหยดน้ำในบางส่วนจอห์นและเพื่อนอีกสองคนได้พากันมาวิ่งสไลด์ตัวเล่นอยู่ในทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งพร้อมกับถ่ายรูปหมู่ด้วยกันจากนั้นเจ้าของร้านอาหารก็ได้ยินเสียงเด็กจึงรีบออกมาดูและก็เตือนให้เขาออกไปจากทะเลสาบน้ำแข็งเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ามันอันตรายแต่เด็กๆก็ยังสนุกกันอยู่จึงไม่สนใจฟังคำเตือนเลยและก็ยังคงวิ่งเล่นกันต่ออย่างสนุกสนานแต่ในขณะที่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นั้นน้ำแข็งก็เกิดแตกขึ้นมาจอนก็ตกลงไปด้านล่างทันทีแต่ทันใดนั้นน้ำแข็งก็แตกเพิ่มทำให้ทุกคนต่างก็ตกลงไปในทะเลสาบด้วยเช่นกัน และทั้งสามคนก็พุ่งตัวขึ้นมาเพื่อว่ายกลับเข้าฝั่งแต่พื้นที่เป็นน้ำแข็งทำให้พวกเขาว่ายน้ำไม่ได้และน้ำก็เย็นจนเกินไปจอห์นก็ช่วยดันเพื่อนคนหนึ่งให้ขึ้นไปบนแผ่นน้ำแข็งแต่จังหวะที่ดันเขากลับถูกเท้าของเพื่อนถีบทำให้ตัวเขาจมดิ่งลงสู่ด้านล่างทันทีจอห์นก็พยายามกระเสือกกระสนเพื่อให้มีชีวิตรอดแต่ก็ไม่สามารถพุ่งตัวขึ้นไปด้านบนได้สำเร็จเจ้าของร้านอาหารที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีกู้ภัยก็ได้รับแจ้งก็รีบขับรถมุ่งหน้ามาที่ทะเลสาบฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มาถึงก่อนก็รีบลงไปช่วยเพื่อนๆทั้งสองคนของจอห์นที่ยังเกาะขอบน้ำแข็งเอาไว้อยู่ส่วนจอห์นก็ได้จมหายไปแล้วนี่สิเพื่อนคนหนึ่งของจอห์นที่กำลังจะหมดแรงจนมือของเขาหลุดจากน้ำแข็งที่เกาะไว้พอดีแต่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเขาไว้ได้ทันสักก่อนและเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ให้เด็กสองคนที่นั่งอยู่บนน้ำแข็งคลานไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังเดินตามมาให้เขาช่วยขึ้นฝั่งส่วนกู้ภัยก็ค่อยๆใช้ไม้ที่ยาวที่เตรียมมาเพื่อลงไปช่วยพาตัวจอห์นขึ้นจากใต้น้ำในตอนนั้นจอห์นจมลงไปได้สักสิบห้านาทีแล้วกู้ภัยก็รู้สึกว่าจอห์นคงไม่รอดแล้วแหละจึงคิดจะกลับแต่ทันใดนั้นที่ทอมมี่หนึ่งในทีมกู้ภัยเขาได้ยินเสียงสั่งให้เขาย้อนกลับเขาจึงทำตามเสียงนั้นที่ดังออกมาได้บอกว่าอยู่นี่และเมื่อเขากดไม้ลงไปก็เจอกับตัวจอห์นและก็ได้นำตัวเขาขึ้นมาในที่สุดจอห์นอยู่ในสภาพหมดสติตัวขาวซีดและก็ไร้ชีพจรเจ้าหน้าที่จึงเริ่มผายปอดในขณะลากตัวเขาขึ้นจากฝั่งจอห์นก็สำลักน้ำออกมาแต่ก็ยังคงหมดสติอยู่ภายในรถกู้ชีพเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำการผายปอดให้กับจอห์นเป็นระยะเพื่อให้เขาฟื้นขึ้นด้านของจอยที่กำลังรอสมาชิกชมรมอ่านหนังสืออยู่ที่คาเฟ่นั้นก็ได้รับสายของเพื่อนเธอที่โทรมาบอกว่าจอห์นประสบอุบัติเหตุนะเธอก็ลนลานหากุญแจรถแล้วก็โทรบอกข่าวร้ายกับสามีแต่ว่าเธอนั้นตื่นตระหนกทำให้ถอยรถเกือบเกิดอุบัติเหตุเธอจึงพยายามตั้งสติและก็รีบบึงรถไปหาลูกชายที่โรงพยาบาลเมื่อจอห์นมาถึงโรงพยาบาลก็ถูกนำเข้าห้องฉุกเฉินและชีพจรของเขานั้นก็ยังไม่กลับมาอุณหภูมิในตัวเหลือแค่สามสิบองศาม่านตาก็ไม่ตอบสนองหมอก็พยายามปั๊มหัวใจพร้อมกับให้กระตุ้นแต่ก็ไม่สำเร็จแม้อุณหภูมิจะขึ้นมาสามสิบสององศาแต่ก็ยังคงไม่มีชีพจรอยู่ดีและหมอก็ตัดสินใจช็อตไฟฟ้าทำให้ตัวจอห์นอุ่นขึ้นแต่เขาก็ยังคงไร้ชีพจรและเมื่อจอยมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมให้เธอเข้าไปในห้องและเพื่อนของจอยก็มาถึงพอดีสักพักหมอเคนก็ออกมาและก็บอกว่าเขาได้ทำทุกอย่างเต็มที่แล้วแต่จอห์นก็ไม่ตอบสนองเลยจากนั้นหมอก็พาจอยมาในห้องฉุกเฉินและก็ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนออกไปข้างนอกเพื่อให้จอยได้กล่าวลาลูกชายของตัวเองอย่างเต็มที่เธอเดินไปจับฝ่าเท้าของจอห์นและคิดถึงวันที่เธอได้จับเท้าเล็กๆเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กทารกเสียงร้องไห้ของเธอดังออกมาถึงด้านนอกห้องทำให้เจ้าหน้าที่ที่ได้ยินรวมถึงเพื่อนของเธอต่างหลั่งน้ำตาไปด้วยจอยพยายามอ้อนวอนพระเจ้าว่าอย่าพาลูกชายของเธอไปและก็พยายามเรียกให้จอห์นฟื้นเธอขอให้พระเจ้าช่วยคืนลูกให้เธอทีและทันใดนั้นชีพจรของจอห์นก็กลับมาอย่างปาฏิหาริย์ทำให้จอยมีความหวังอีกครั้ง ในไม่ช้าไรอันพ่อของจอห์นก็ตามมาถึงทั้งคู่ก็โผกอดกันแต่ก็ยังไม่ทันที่จอยจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาฟังหมอเคนก็เดินออกมาพอดีเขาบอกว่าชีพจรของจอห์นกลับมาแล้วแต่อ่อนมากจึงเตรียมส่งตัวไปที่อีกโรงพยาบาลที่อยู่ใจกลางเมืองที่นั่นมีผู้เชี่ยวชาญอย่างด็อกเตอร์กาเลตซึ่งเป็นความหวังเดียวของจอห์นจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็มารับตัวจอห์นไปอย่างฉุกเฉินแม้จอยจะกลัวความสูงแต่เธอก็กลั้นใจขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพราะอยากไปพร้อมกับลูกชายเมื่อมาถึงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ออกมารับในตอนนั้นบาทหลวงเจสันคู่อริของจอยก็มารอเธออยู่แล้วเพื่อมาช่วยเธอแต่จอยก็ไม่สนใจเขาและบอกให้เขากลับไปซะแต่เจสันก็ยืนยันว่าจะไม่ไปไหนโดยเฉพาะเวลาแบบนี้เจสันพยายามเกลี้ยกล่อมเธอว่าเขาเป็นบาทหลวงทั้งของจอยและจอยฉะนั้นเขาจึงอยากมาช่วยภาวนาและขอให้เธอปล่อยวางความไม่พอใจเรื่องแนวทางการเทศนาของเขาไว้ก่อนด้านของด็อกเตอร์แกเลตก็ได้แจ้งผลการตรวจโดยบอกว่าชีพจรของจอห์นนั้นอ่อนมากๆสมองของจอห์นขาดออกซิเจนไป ยี่สิบ นาทีซึ่งตัวเขาไม่เคยเจอเคสแบบจอห์นมาก่อนซึ่งหากว่าจอห์นได้สติฟื้นขึ้นเขาอาจจะมีอาการบกพร่องทางสมองอย่างรุนแรงหมอก็ได้แสดงความเสียใจกับจอยและไลอันเพราะไม่คิดว่าจอห์นจะรอดผ่านคืนนี้ไปได้หากสมาชิกครอบครัวหรือเพื่อนที่อยากจะมาล่าจอห์นก็ให้มาได้เลยนะจอยก็โมโหจากที่หมอนั้นด่วนสรุปไปโดยที่ยังไม่ได้พยายามเธอจึงขอให้หมอช่วยลูกชายของเธออย่างสุดความสามารถก่อนแล้วก็คอยให้พระเจ้าช่วยในส่วนที่เหลือส่วนไลอันนั้นก็ได้แต่ก้มหน้าทำใจไปแล้วแต่ทว่าแววตาของจอยนั้นยังคงมีความหวังซึ่งในตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะจอยเชื่อในพระเจ้าหรือว่าเธอไม่ยอมรับความจริงกันแน่ตัดภาพมาที่หน่วยกู้ภัยเมื่อได้รับข่าวร้ายว่าจอห์นอาจจะไม่รอดพ้นคืนนี้ทุกคนก็ต่างพากันเศร้าทอมมี่พูดกับหัวหน้าเรื่องที่มีเสียงบางอย่างสั่งให้เขาย้อนกลับไปช่วยไม่อย่างนั้นก็คงหาจอห์นไม่เจอแน่ๆแต่หัวหน้าก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูดคำนั้นนะแม้จะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ตามเพื่อนที่ไปด้วยกันกับเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ยินเช่นกันสิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้แก่ทอมมี่ยิ่งนักที่โรงพยาบาลทุกคนก็กำลังเฝ้ารอคอยการกลับมาของจอห์นรวมถึงเพื่อนในชั้นเรียนของเขาด้วยและในคืนนั้นหมอเคียวก็ได้บันทึกเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับจอห์นเอาไว้ด้วยจอยที่กำลังเฝ้าไข้ของจอห์นก็อ่านข้อความให้กำลังใจในมือถือพร้อมกับมองใบหน้าลูกชายด้วยรอยยิ้มและต่อมาเรื่องของจอห์นก็กลายเป็นข่าวดังในพริบตาทำให้ทุกคนที่รู้จักจอห์นต่างรู้ว่าจอห์นนั้นยังมีชีวิตอยู่ทางด้านของจอยในตอนนี้ไรอันก็ได้มาหาเธอที่โรงพยาบาลซึ่งเธอก็ต่อว่าสามีที่ไม่ยอมมาพบแพทย์และก็ไม่ยอมมาหาลูกไรอันก็พูดทั้งน้ำตาว่าเขารับมันไม่ได้ที่ต้องเห็นจอห์นอยู่ในสภาพรอวันตายต่างจากจอยที่เชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาลูกของเธอให้หายได้ภาพก็ตัดไปทางที่ทีมกู้ภัยทอมมี่และหัวหน้าคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในทะเลสาบซึ่งทอมมี่เชื่อว่ามีอยู่สองอย่างก็คือถ้าเขาไม่บ้าก็คงเป็นพระเจ้าที่พูดกับเขาแล้วแหละแต่จะเป็นไปได้ยังไงเพราะทอมมี่นั้นไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าเลยแต่เขาดูเชื่อใจสนิทว่าเขาได้ยินเสียงปริศนานั้นจริงๆด้านของบาทหลวงเจสันก็ได้ไปเยี่ยมจอห์นที่โรงพยาบาลและก็ได้ฟังไรอันระบายความรู้สึกซึ่งเขาก็บอกว่า ได้ศึกษาเคสแบบจอห์นมาเป็นร้อยๆเคสซึ่งก็ไม่มีใครเคยรอดเลยเขาจึงคิดว่านี่มันเป็นเรื่องที่เกินไปสำหรับพระเจ้าเจสันจึงให้กำลังใจเขาว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงแต่ตนเองจะอยู่เคียงข้างจอยและไลอันถึงที่สุดในขณะที่จอยเข้ามาเจาะเลือดตรวจเบาหวานในร่างกายตัวเองในห้องน้ำก็ได้ยินเจ้าหน้าที่ที่คุยกับหมอเกี่ยวกับเคสของจอห์นข้างเตียงของเขาว่าในทางประสาทวิทยาจอห์นคงไม่มีทางฟื้นสภาพได้แน่นอนเมื่อจอยได้ยินก็โกรธมากเพราะเธอไม่อยากให้ลูกชายต้องมาฟังในสิ่งลบๆที่คนเหล่านั้นคุยกันจึงได้รีบกดชักโครกแล้วก็ออกมาร่วมวงสนทนาด้วยความโมโหทันทีและเธอก็บอกว่าลูกของเธอแม้ยังไม่ฟื้นแต่ก็ยังได้ยินและเธอไม่ต้องการให้ลูกได้ยินสิ่งเหล่านี้จึงขอให้เจ้าหน้าที่พูดถึงเรื่องช่วยชีวิตจอห์นเท่านั้นต่อมาบาทหลวงเจสันก็ได้เข้ามาเยี่ยมจอยซึ่งก็มีอาการน้ำตาลในเลือดสูงจึงขอกลับบ้านไปฉีดอินซูลินโดยฝากให้บาทหลวงเจสันนั้นเฝ้าต่อเมื่อจอยกลับมาถึงบ้านเจ้าหมาแซมมี่ก็วิ่งออกมารับทันทีเธอจึงรีบไปหยิบอาหารในตู้เย็นให้มันและก็เจอกับโน้ตของเพื่อนจากชมรมอ่านหนังสือซึ่งเขียนบอกไว้ว่าพวกเขาได้ให้อาหารและก็พาแซมมี่ไปเดินสองรอบแล้วนะและจะดูแลมันให้ตลอดสัปดาห์นี้ทั้งยังเตรียมอาหารไว้ให้เธอในตู้เย็นอีกด้วยเมื่อจอยฉีดอินซูลินเสร็จแล้วก็เตรียมยาและของจำเป็นเพื่อกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้งและก็ได้หยิบรองเท้าจอแดนสุดรักสุดห่วงของลูกชายมาด้วยเมื่อกลับมาถึงโรงพยาบาลเธอและเจสันก็มานั่งพูดคุยสิ่งต่างๆข้างเตียงของจอห์นเธอบอกรักลูกชายพร้อมกับจับมือเขาไว้ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกได้ว่าจอห์นกำลังบีบมือของเธอจอยจึงลอง test ถามคำถามเพื่อให้ลูกชายบีบมือเธอโดยเจสันก็มาบีบมืออีกข้างหนึ่งเอาไว้จากนั้นก็ตั้งคำถามให้เขาเลือกตัดสินใจโดยใช้การบีบมือแทนคำตอบซึ่งจอห์นก็ทำมันได้ดีอย่างเหลือเชื่อทั้งคู่จึงพูดคุยกับจอห์นกันใหญ่ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าต้องไปตามหมอมาแล้วแหละแต่เมื่อดรแกเรตมาถึงก็มาตั้งคำถามกับเขาโดยใช้การบีบมือแทนคำตอบเช่นเดิมจากนั้นหมอจึงใช้การบีบมือเป็นจังหวะโดยให้เขาบีบมือกลับแต่มันก็ไม่ได้ผลจอห์นไม่ตอบสนองอะไรเลยหมอจึงคิดว่าเป็นอาการกล้ามเนื้อกระตุกในบางจังหวะนะแต่ในตอนนี้นอกจากจอยแล้วเจสันเองก็เชื่อเต็มที่ว่าจอห์นนั้นตอบคำถามพวกเขาแล้วก็ได้ยินสิ่งที่พูดทุกอย่างจริงๆและในวันต่อมาจอยที่ขึ้นมาอ้อนวอนพระเจ้าบนดาดฟ้าและบอกว่าเธอเสียใจที่ใจสลายสิ้นหวังและเต็มไปด้วยทิฏฐิแต่เธอเข้าใจแล้วว่าต้องปล่อยลูกชายไปเธอรู้ว่าพระองค์รักไม่ว่าพระองค์จะเตรียมอะไรให้จอห์นไลอันและตัวเธอยอมแล้วเธอยอมรับมันเธอพูดไปก็ร้องไห้ไปแต่ทันใดนั้นก็เกิดมีหิมะตกขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเธอคล้ายกับว่าพระเจ้าได้รับฟังสิ่งที่เธอพูดแล้วจากนั้นจอยก็มาที่ห้องของจอห์นซึ่งเขากำลังมีไข้เกินสี่สิบองศาเนื่องจากรับยาโพโตฟอลมาสองวันแล้วซึ่งตามปกติควรได้รับไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่มันก็ไม่มีทางเลือกเพราะต้องการให้เขาอยู่ในสภาพหลับลึกในตอนนั้นเธอฟังด็อกเตอร์แกเรตพูดพร้อมกับมองหน้าจอห์นและก็ตัดสินใจให้หมอปลุกเขาขึ้นมาโดยถอดเครื่องช่วยต่างๆออกเพื่อลองให้จอห์นได้ต่อสู้หายใจด้วยตัวเองด็อกเตอร์แกเรตก็รับคำและจะเริ่มดำเนินตามคำขอของจอยในช่วงเช้า และในเช้าวันต่อมาทอมมี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้มาเยี่ยมจอห์นแต่เช้าเลยซึ่งจอยก็ได้กล่าวขอบคุณเขาที่ได้ช่วยลูกชายของเธอไว้และต่อมาแพทย์ก็เตรียมทำการถอดอุปกรณ์ออกจากตัวจอห์นจอยก็ขอให้เจสันอยู่กับเขาด้วยในฐานะส่วนหนึ่งของครอบครัวเมื่อด็อกเตอร์แกเรตเข้ามาก็ถอดเครื่องช่วยหายใจออกซึ่งหมอก็บอกว่าปอดของเขาจะเสียหายบางส่วนนะและทันทีที่ถอดอุปกรณ์ออกจอห์นก็เกิดอาการกระตุกอย่างแรงขึ้นทันทีไม่นานก็พบว่าเขาสามารถหายใจได้เองแล้วจึงสั่งให้ยานาแคนกับเขาเพื่อกระตุ้นจอห์นให้คืนสติได้ในอีกไม่กี่นาทีแล้วค่อยมาดูกันว่าจะเจอกับอะไรจากนั้นทุกคนก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อจอยก็ได้เข้ามาหาลูกและก็พยายามพูดให้กำลังใจให้เขาลุกขึ้นสู้ในตอนนี้จอห์นอยู่ในสภาพเหมือนคนจมน้ำทั้งที่ยังอยู่บนเตียงเสียงแม่ส่งมาถึงจอห์นให้เขากลับมาหาครอบครัวเดี๋ยวนี้เสียงของจอยบอกให้ลูกชายลุกขึ้นสู้ในตอนนั้นเขาเด้งตัวลุกจากเตียงพร้อมกับภาพที่เขาว่ายน้ำขึ้นมาจากธารน้ำแข็งนั้นและในที่สุดจอห์นก็ฟื้นขึ้นมาเขามองหน้าแม่ที่นิ่งเงียบอยู่นานจนจอยคิดว่าเขาอาจจะมีอาการผิดปกติบางอย่างแต่แล้วจอห์นก็เรียกแม่ขึ้นมาจนได้ทำเอาเธอดีใจมากและข่าวที่จอห์นฟื้นก็ส่งไปถึงห้องเรียนหนึ่งในนั้นก็วิ่งไปแจ้งข่าวให้อาจารย์ทุกคนทราบบางคนก็ติดป้ายบอกข่าวเพื่อนๆอาจารย์ได้ประกาศแจ้งข่าวจอห์นฟื้นแล้วทุกคนก็ต่างดีใจกันทั่วหน้ากลับมายังห้องของจอห์นในโรงพยาบาลเมื่อหมอตรวจปอดแล้วพบว่าปอดของเขาโล่งมากไม่พบเชื้อแบคทีเรียและเชื้อแทรกซ้อนอื่นเลยดรแกเรตจึงขอตรวจสภาพร่างกายเขาอีกทีและหมอก็เรียกจอยมาคุยแล้วก็บอกอย่างตื่นเต้นว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนปอดของจอห์นยังเต็มไปด้วยเลือดของตัวเองเซลล์ประสาทและระบบภายในล้มเหลวแต่ดูในตอนนี้เรื่องที่ไม่มีคำอธิบายอื่นได้ลูกของคุณคือปาฏิหาริย์จอยได้สวมกอดกับหมอทั้งน้ำตาด้วยความยินดีและดีใจเพื่อนๆต่างทยอยกันมาเยี่ยมจอห์นก็พูดคุยกับเพื่อนตามปกติและก็กอดกับแอบบี้สาวน้อยที่ดูแล้วทั้งคู่แอบชอบกันเธอยังเป็นลูกสาวของหมอเคนหมอคนแรกที่รักษาจอห์นอีกด้วยและต่อมาจอห์นก็ได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติอย่างที่เคยเป็นมาและในฉากสุดท้ายที่งานแข่งบาสจอห์นก็ได้ลงแข่งเป็นตัวจริงและในวันนั้นเองเขาก็ไม่ได้ใช้เดี่ยวเพียงลำพังอีกต่อไปเขาส่งบอลต่อให้ลุคช่วยทำประตูทั้งคู่ประสานมือส่งพลังให้กันเขาส่งยิ้มให้แม่ที่นั่งเชียร์อยู่ด้วยรอยยิ้มและแววตาที่เคารพและมีความสุขมากที่สุดในข้อความส่งท้ายได้กล่าวว่าคนไข้ตายแม่ภาวนาคนไข้ฟื้นคืนชีพจากดรเคนทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงจากบันทึกของหมอเคนจอยไลอันและจอห์นต่างมีตัวตนจริงๆและก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในเซนชาวมิสซูรีและพวกเขายังสนิทกับบาทหลวงเจสันเหมือนกับในเรื่องอีกด้วยจอห์นก็หายเป็นปกติด้วยเช่นกันเขาใช้ชีวิตไปกับการทำงานศาสนาและก็สอนบาสเกตบอลต่อไปและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง